สนับสนุนโดย
แชมพูสมุนไพรจีน ป้าหวัง ไทยประกันชีวิต น้ำมันอเนกประสงค์ WD-40
หลายสัปดาห์แล้วนะคะที่คุณสายสวรรค์ได้ตระเวนไปตามต่างจังหวัดไปทั่วประเทศเลยนะคะเพื่อที่จะชักชวนน้องๆให้เขาร่วมโครงการคิดดีทำดี
ค่ะ ค่ะ
84 โครงการกับครอบครัวข่าวสารนะคะแล้วก็วันนี้ถือเป็นวันแรกหลังจากที่น้องๆฟังข้อมูลแล้วก็ร่วมกันส่งโครงการวันนี้จะเป็นวันแรกที่เราจะเปิดตัวโครงการกับน้องๆกันค่ะ
ค่ะ ใช่ซึ่งน้องๆเยาวชนก็สนใจเข้าร่วมโครงการเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ค่ะ
โดยวันนี้ค่ะมีน้องๆเข้าร่วมกิจกรรม 29 ทีมจาก 10 สถาบันของพื้นที่ในภาคตะวันตกนะคะ ติดตามรายงานกับคุณสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ ตอนนี้อยู่ที่กาญจนบุรีค่ะ คุณสายสวรรค์คะเชิญค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราเดินสายไปจัดกิจกรรมเสวนาสร้างแรงบันดาลใจจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันไปทั่วประเทศนะคะวันนี้เวทีแรกจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีค่ะเป็นเจ้าภาพร่วมกับเราเป็นศูนย์กลางของเยาวชนในภาคตะวันตกนะคะมีน้องๆส่งโครงการคิดดีทำดีเข้ามานำเสนอบนเวทีแห่งนี้กว่า 30 ทีมตัวเลขขยับจากเมื่อกี้นะคะ 29 ทีมมาสมัครเพิ่มหน้างานอีกรวมเป็น 30 ทีมแล้วค่ะ บรรยากาศที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีที่หอประชุมอาคารดินสอคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะเยาวชนแต่ละสถาบันเดินทางมาที่นี่เพื่อร่วมนำเสนอโครงการแต่ละทีมขนอุปกรณ์ประกอบการนำเสนอมาอย่างเต็มที่ค่ะบางโรงเรียนก็ส่งเข้าประกวดหลายทีมด้วยกันอย่างเช่นโรงเรียนเทพมงคลรังสีเฉพาะนักเรียนที่เข้าประกวดก็มากันถึง120 คนจาก 12 ทีมค่ะเมื่อพิธีการเริ่มขึ้นการแสดงจากนักเรียนโรงเรียนต่างๆก็เริ่มสร้างสีสันของงานนะคะมีการขับร้องเพลงเทิดพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในชุดเทิดไท้ภูมิสดุดีองค์ราชันที่ขับร้องประสานเสียงโดยนักศึกษาแลกเปลี่ยนจากสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วยค่ะขณะที่ประธานเปิดงานในวันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปัญญาการพาณิชย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีกล่าวต้อนรับในฐานะเจ้าภาพร่วมในภาคตะวันตกซึ่งก็ยินดีที่ทำให้กิจกรรมนี้เปิดโอกาสให้เยาวชนในกาญจนบุรีและใกล้เคียงได้แสดงออกถึงการคิดดีทำดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็เป็นผู้มอบใบประกาศเกียรติคุณแก่สถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการโดยมีผู้บริหารจากสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 คุณอาชาสุวรรณปากแพรกมอบใบประกาศเกียรติคุณแก่ทีมที่เข้าร่วมนำเสนอรวม 30 ทีมจากสถานศึกษา 10 แห่งตั้งแต่ระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาถึงอุดมศึกษาด้วยค่ะและบรรยากาศสดๆตอนนี้นะคะก็มาครึ่งทางแล้วค่ะสำหรับการนำเสนอโครงการคิดดีทำดีของเด็กๆที่กาญจนบุรีและภาคตะวันตกนะคะส่วนใหญ่ที่มานำเสนอกันจะเป็นที่จังหวัดกาญจนบุรีซะเป็นส่วนใหญ่นะคะกติกาก็คือว่าจะต้องขึ้นนำเสนอบนเวทีโครงการละ 5 นาทีค่ะ โดยมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะ มีทั้งคุณอาชาสุวรรณปากแพรก ที่ปรึกษากรรมการผู้อำนวยการด้านงานรายการข่าวไทยทีวีสีช่อง
สวัสดีครับ
3 คุณปรีชาทรงกิติสุนทรผู้อำนวยการกองข่าวสำนักราชเลขาธิการคุณตรีวิทย์วินิตสำเภาทิพย์ผู้อำนวยการกลุ่มสื่อสารองค์กรสำนักประชาสัมพันธ์ของกปร.แล้วก็ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีรวมทั้งคุณมโนประภากลัดพิบาลก็เป็นผู้แทนฝ่ายข่าวไทยทีวีสีช่อง
สวัสดีครับผมนายสิทธิพงษ์มโนภาสประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดกาญจนบุรีครับเยาวชนดีเด่นแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2553สาขาการพัฒนาเยาวชน บำเพ็ญประโยชน์และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเยาวชนครับ
3 ร่วมเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ และในช่วงบ่ายนะคะจาก 30 ทีมที่เราเห็นนี้ก็จะคัดเลือกเหลือ 8 ทีมยอดเยี่ยมของภาคตะวันตก ไปรวมกับทั่วทั้งประเทศให้เป็น 84 ทีมนั่นเองค่ะสำหรับบรรยากาศในช่วงเช้าเด็กๆนั้นเตรียมความพร้อมกันมาคึกคักขนาดไหนคุณชยศมุกดาหารทำรายงานมาให้ชมค่ะ
การประกวดเยาวชนคิดดีทำดี 84 โครงการกับครอบครัวข่าว 3 ที่เริ่มต้นขึ้นในวันนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะคึกคักเลยทีเดียวเพราะว่ามีน้องๆเยาวชนนะฮะที่มาร่วมประกวดกันมากกว่า 30 ทีม ซึ่งหลายทีมนะครับก็ได้มีการเตรียมอุปกรณ์ในการแสดงเพื่อมาโชว์คณะกรรมการกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวครับ อย่างที่ห้องเรียนห้องนี้นะครับที่นักเรียนโรงเรียนเทศบาล 3 บ้านบ่อก็ได้ส่งทีมเข้าประกวดถึง 2 ทีมด้วยกันนะครับ ทีมแรกนั่นก็คือทีมละครหุ่นนพเก้าที่เด็กๆก็ได้นำเอาหุ่นกระดาษที่ประดิษฐ์นะครับมาแสดงละครเรื่องครอบครัวคุณธรรมโดยตัวละครแต่ละตัวก็จะสะท้อนให้เห็นถึงคุณธรรมในแต่ละข้อนั่นเองครับ
ก็พวกขยันประหยัดซื่อสัตย์มีวินัยสุภาพสะอาดสามัคคีมีน้ำใจกตัญญูค่ะ
ส่วนอีกทีมหนึ่งก็คือทีมข้าวใหม่นะครับที่มีการนำเสนอเกี่ยวกับศูนย์การเรียนรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงโดยมีตัวละคร4ตัวมีเด็กเกเรมีนางฟ้าความพอประมาณความมีเหตุผลและภูมิคุ้มกันที่ดีที่จะมาสอนแนวทางการดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงครับ
เพื่อให้โรงเรียนเนี่ยได้เผยแพร่โครงการนี้เด็กจะได้รู้จักการใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะคะ ก็เลยนำโครงการที่เรามีอยู่หรือกิจกรรมต่างๆ มานำเสนอในวันนี้
ขณะที่ทีมเลี้ยงเมฆของโรงเรียนเทพมงคลรังสีชั้นม.4 ก็แสดงให้เห็นถึงวิธีการทำฝนเทียมนะครับที่มีทั้งหมด3ขั้นตอนและสุดท้ายก็จะนำเอาเครื่องบินบังคับจำลองมาใช้ดึงดูดการนำเสนอในครั้งนี้ซึ่งเป็นเครื่องบินที่เป็นเครื่องบินจำลองเหมือนเครื่องบินเกษตร
พระองค์ทรงได้รับทราบถึงความเดือดร้อนทุกข์ยากของราษฎรที่ขาดแคลนน้ำในการเกษตร พระองค์จึงพระราชทานโครงการฝนหลวงเนี่ยครับ
ซึ่งเหล่านี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของทีมที่ส่งเข้าประกวดในวันนี้ซึ่งแต่ละทีมก็ล้วนแต่ตั้งใจที่จะถ่ายทอดในเรื่องของคุณธรรมความดีและโครงการตามแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่คนไทยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน สุรศักดิ์จินตนพันธ์ถ่ายภาพชยศมุกดาหารรายงาน
นะครับ
นี่ก็คือความคึกคักของบรรยากาศการเปิดเวทีเยาวชนคิดดีทำดีของภาคตะวันตกนะคะ
ก็จะเป็นลักษณะกิจกรรมค่ายอาสานะครับ ของเราได้จัดไปเมื่อ
และในเรื่องเด่นเย็นนี้มาทราบผลกันค่ะว่ากรรมการซึ่งตอนนี้คิดหนักเลยนะคะจะให้ทีมไหนภายใน
วันที่ 14 ถึง 16 ตุลาคมเมื่อปี 52 นะครับ
30 ทีมนี้เป็น 8 ทีมยอดเยี่ยมของภูมิภาคภาคต่อไปคือภาคเหนือตอนบนเราไปเปิดเวทีกันวันพุธที่
ที่ณ วัด ท่ากระดานและก็โรงเรียนบ้านหนองกระแทะตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
23 พฤศจิกายนนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ
กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ให้กับวัดและโรงเรียนเพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน
ยังมีโอกาสสำหรับน้องๆที่อยู่ภาคเหนือตอนบนค่ะ เข้าไปดูใบสมัครแล้วก็รายละเอียดของโครงการในเว็บไซต์
มีกิจก
www.kiddithamdee84.com ดาวน์โหลดใบสมัครแล้วก็รีบส่งมาที่หมายเลขโทรสาร 022587455 นะคะ ยังส่งใบสมัครทันจนถึงวันอังคารช่วงบ่ายๆแล้วไปพบกันที่เชียงรายวันพุธค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณสายสวรรค์แต่ว่าก่อนถึงเชียงรายเดี๋ยวตอนเย็นเรื่องเด่นเย็นนี้จะมีผลของการประกวดโครงการจากทางภาคตะวันตกมาก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับ 8 ทีมที่ยอดเยี่ยมของภาคตะวันตกนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ
ใช่ค่ะ
กลับมาช่วงหน้าติดตามข่าวต่างประเทศกันนะคะ มีการเผยภาพของตำรวจสหรัฐค่ะ ที่ตั้งใจฉีดสเปรย์พริกไทยใส่กลุ่มนักศึกษาที่ชุมนุมประท้วงวอลล์สตรีทอย่างสงบเดี๋ยวสักครู่ติดตามกันค่ะ